สีเถานอนเอาอยู่ในป่าอยู่กับสังกะลีหน่อยอยู่สามคนแต่ละคนมาจากแต่แดนกวงแดนไก่น้อยน้อยไปไปไปหาน้ำซาไปปูกินปูสินั่งพังศีลพระภาวนาอยู่นี่ไป ปูรู้สึก เออไปไป
ปู
ใส่ได้ใส่ดีหลวงปู่นี่ก็ได้
ไปแล้วมาแล้วแต่มือนี่
กูหนาว
เออ
ขอเสียงคนมาหนาวนะจ้า ปิดประตูสังกะสีไปแล้วผู้ใดสิออกก็ให้ออก แน่อยู่เก็บเป็นที่ใช้กันการก้าวถึงแก้วนามา เดินป่ามาเช้ามือแล้วได้ละเนี่ย ก้าวถึงแก้วนามา เดินป่ามาหลายวันเลย ตามหาเขาสุเมลูบ่ทางน้อพานพอแต่ว่าใจบ่มีทอความฝันลอยปันฟ้า และสาธุเด้อ ลูกเทวดา ทั้งเจ้าไปซอยปุ่มไว้นำกุมแม่เลี่ยมบังขอบคุณค่ะ องค์เทวะให้เลี่ยมกังลูกก้าวทางอย่ามีภัย ขอให้สมมโนใจ ซอยในเด้อในข้าวนี้ซอยในเด้อ ในข้าวเออนี้ แม่หนาวปะจ้า หนาวปะ ไม่หนาวแล้วเนาะ แต่ก็หนาวกว่า แก้วยังมาสามมือสามคืนแล้วแม่แม่ จักว่าเขามาสุแม่มันอยู่หมองใดดอก ย้อนว่าอยากได้ผัว เขาบอกเฮ็ดที่ยังไงเฮ็ดคือเขาว่าเด้อนะ เมื่อยก็เมื่อยหิวก็หิวโอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเด้ <laughs> ไปนั่งจ้องเมื่อยก็ได้ไหมจ๊ะ
หลังจากแก้วหน้าม้าเดินทางลอดแลมาหลายมือ จากนั้นนางจึงมองเข้าไปทางเอาใหม่ เหลียวเห็นไล่ๆว่าเป็นงูหลามก็บ่แม่น
ฮะ ยังอ่ะ
ว่าเป็นลูกปั้นก็บ่แม่น นางแก้วจึงย่อง
ยอง
ย่อง
ยอง
ย่องเข้าไปใกล้ๆสองแล้ว สองอีก เอ มันเป็นอย่างนอ
ยังวะ
สิว่ากับแก่ก็บ่แม่น
ยังบ่
นางแก้วจึงเงือดไม้ขึ้นสูงๆฟาดลงใส่กลางหลังทันที
จะผักพ่อผักแม่อย่างนี้นั่นเนี่ย
ปู
ป้าอีแก้ว
ปู
ให้กูตายเอาเองซ้ำเนี่ย ป้าถูกไปบอกเองต้องฝาดเขาบอกแห้ง
ปู
มาได้ไหน
เจ้าหนาวจนคุ้มตาเจ้าแลปะนั่นบอกปู
ตายแต่ตัว
คนว่าจะเป็นมีแพนด้า
ให้แน่แต่มึงใส่เสียอะไร
ว่าจะธรรมดาละหนาหนาวเนาะ
ป้าดน้องแก้วเอ้ย
เออ จ้า
น้องแก้วมาบอกปูแล้วเดี๋ยวปูที่ซอยเจ้าเอง
น้องแก้วพะนะ
ปูนั่นหูเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะลูกแก้ว
ปู มื่อนี้มาลงเวทีบอก
ฮะ
พี่แม่มามาลงเวทีบอกมื่อนี้ มันหนาวบอก
ปู ปูหนาวแห้งเลย
โอ้มันพร้อม พร้อมๆกันอยู่แต่เข้าถึงเวทีสองคนนี่ล่ะ
เออ ปูสิซอยเจ้าเอียงลูกแก้ว
ผู้ที่ซอยอย่างแก้ว
ผู้นั้นลูกวัตถุสิ่งทุกอย่างแกเป็นเขาหล่อเจ้ามาตายอ่อนหนาหนาก็ต้องลูกแก้ว
แล้วนั่นแล้วมันก็สวยเทบู
จังนะเป็นปากเองจะเป็นสวมไปแก้วไปมาบอกผู้นั้นผู้สุดท้ายเจ้าไปขึ้นไปนางทุกพ่นไปนะ
ไป ไปใช้ล่ะ
ขึ้นไปนางทุกพ่นไปลูกแก้ว
นางอยู่พ้นไหม
แม่น่ะลูก
มันคือมีหลายต้นแท้พ้นไหนล่ะปู
พ่อเนี่ยพ่อต้องสูญมันเก่งเบิ้งแม่เพียง
โอ้พ้นนี่นี่บ่
เออ เอาดัง เอามึงหันหน้าไปอย่างท่าพูดมาเดี๋ยวหันหน้าไปท่าพูด
หันมาทางนี้บ่
แม่ทำเออ
มัน มันมันสิดีบ่ปู
ดีตัวนางลง นั่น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  ไม่ยังลูกแก้ว
ปู
เออ
มันจะออกมายิ้มใจเพิ่นได้ล่ะ
ไม่ยังออกมาเยี่ยมเบิ้งกันนะ
อีที่มีแม่
โอ้ยหาม พนมมือเขิน
พนมแล้วปู
หลับตาลง
รับตาแล้ว
ไปจังไงลูกแก้ว
มืดตึ๊บ
มึงไปเห็นดาวเห็นเดือนในตีแก้ว
บ่ละเนาะมืดตึ๊บ
เอาเอาพนมมือเขิน
พนมมือแล้วปู
ตั้งจิตตั้งใจแล้วลูกแก้ว
จ้า
โอม
โอ ม โอ
เอาแล้วกูสิแตกยังกันเนี่ย
ม
นั่งดูเสือไปยัง ตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอาเรื่องเดียว
จ้า
พนมมือเขิน
พนมแล้วปู
โอม ในถ้ำของพระฤาษี
โย่โย่
ในถ้ำของพระฤาษีมีแต่
อายะ
เมื่อไปยังกันเนี่ย
ต้นไม้มันท่าคอยโยแข้งคอยเตือน
นั่งลงดีๆตั้งจิตตั้งใจเอาสมัยงะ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 สิแตกกันพนมมือเขิน
น้องเมื่อคื
โอม
น
เสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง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 
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปู
โอมจบคาถาสวดลบผู้ดี
ปูใครที่อยู่ใต้ขีดปู
หลังจากนั้นฤาษีเจ้าจะงกอ่านพระคาถา โดยกุศลที่ทำมาจึงเปิดทางให้นางแก้ว นางถูกมาโดนแล้วคนเขาลือคนเขาว่าเขาเอิ้นอีหน้ามาเบิดบาททั่วเมืองโดยบุญบารมีของนางแก้วนามาที่สร้างสมมาแต่ชาติปางก่อนบัดนี้ขอไปเปิดรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของนางแก้วนามาณบัดนี้ สมมติว่านางแก้วนามาฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวออมแอมละไมแสงทอง
ปู
แก้ว
เป็นไปได้จังไหนจ้ะปู
แก้วแก้วแก้ว กูว่ามือไฟกับมืออันควันเขาหลับวะ
เกี่ยวงามบ่จ้ะปู
ไฟกับว่าดับมา งานก็เสร็จแล้วแก้ว ไปถามพี่น้องบ้างไปไปถามพี่น้องบ้าง
พี่น้องเกี่ยวงามบ่ งามบ่จ้า ยังเหลือคนบ่น้องขอเสียงเลยจ้า นี่
แก้วแก้ว
ปูคือหมานแท้
มาแล้วจะได้เข้าให้มึงน่ะนะ
เอาบอก ขออยากเอาตีบกันด้วยค่ะ ขอบคุณจ้าเกี่ยวงามบ่จ้า <laughs> จ้า จ้า เมลอนมาสั่น
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเลย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเมลอนเอา
เอานะ
ปู ปูมาเบิ่งอันนี้แล้ว
ไม่ยังล่ะลูกแก้ว
ปูเบิ่งแขนของแก้ว
มันเป็นได้ไหนล่ะลูก
มีแต่ตุ่มหมกหนาวจะปู
นี่เตี้ย
เอาเงินไปใส่บางอันดี
กับกูนี่ละ
เอามา
คนละเครื่อง
แหกมันตัวนี้เพิ่งได้ออกทางน้ำมู
ว่า
ปู เป็นอย่างผิวพรรณของแก้วคือขาวงามปานหยวกแบบนี้ละจ้ะป
ว่าเขาจะได้กูห้อนท่าแขนแต่มึงกันนะ
ู ปูก็จะเป็นเบาดังเขาก็เลยสิหูว่านางเอกพอกผิว โอ้ย ปูนี่ก็ได้เนาะ
แก้วมานี่แก้ว
จ๋า
ปูหรือแก้วของมันเนี่ย
อันผู้บ่าวหน้าเวทีถ้าสิเอิญแก้วหรือเอิญปูต้องเอิญให้ชัดเจนนะเพราะว่าปูหูบ่ดี แก้วสั่นเนี่ยแก้วไปกันปูปู
สาธุเด้อคนเอ้ยเอ้ยกูออกฉากก็เบิดขึ้นกูมาได้เงินพ่อบาทกูเนี่ย
ใส่ล่ะผู้เอิญว่าหันนี่
โอ้
จ้า
ยเอา
โอ้ยเพิ่นเอิญว่าถ่ายรูปซื่อๆจ้า
มาแก้วเอาปูที่นั่งขายนี่นะแก้ว
เลขบัญชีว่าสั่น กสิกร ศูนย์สามสี่ แปดเก้าแปดหนึ่งหกหกแปด
ไทยพาณิชย์ ห้าหกหนึ่งสองหกสามหนึ่งสามเจ็ดแปดของปู่เอง แล้วไปแล้วไป
จ้าเชิญตูนอัน ผู้บ่าว ข่อยบ้านในให้เจ้าดอกเดี๋ยวเจ้าสิเมื่อนี้จากข่อยเล่นสางนี่เดี๋ยวข่อยสิฝ่าแลนมาหาเจ้า เดี๋ยวฝ่าเมื่อเด้อ เดี๋ยว อ่ะลำต่อเฮาบัดนี้
โอ๊ย
ปูแก้วคืองามแท้ป
ป้าดกูเก่งดีฮานี่พ่อจะเป็นดาราน้ำเขาเนาะ
ู เอ้าอีแหววเนาะ
ป้าดน้องแก้วมาบอกกูแล้วปูนี่ได้ซอยเจ้าจะเป็นเขาหลอดเจ้ามาตายเอาดาบด่าให้เสียมันกัดกินให้สร้างมันเก็บเจ้าตายแล้วน้องแก้ว
จ้า ปูคือบอกมีเลสไนแบบนี้แท้
อ่ะน้องแก้วแบบมือมาหลับตาลง
มันหยังจะปู
แบบมือมาหลับตาลงปูมีของพิเศษที่จะให้เจ้า นี่ก็คือลูกแก้วพิเศษและน้องแก้ว
อันนี้มันขันตัวนี่
มึงเนี่ยบอกนี่นะเป็นแก่ลูกแก้วเนี่ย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 ลูกแก้ว
ว้า วลูกแก้ววิเศษ
อืม
ว้า
เนี่ยบอกนี่นะเปียงอันนี้คือลูกแก้วพิเศษข้าเจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงามแบบนี้
ว จ้า
เจ้าก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาที่โอ้นี่นะลูก
เอาสรุปโอหรือลูกแก้ว
เออลูกแก้วลูก เอออืมข้าเจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงามแบบนี้ผู้สิตั้งชื่อให้ว่าแก้วมานี่
แก้วมานี่
ข้าเจ้าน่าจะเป็นพระเออข้าเจ้าจะเป็นไส้ ล่างสกัน ผู้ที่ตั้งชื่อให้บาพระมานี่นะลูก
ห้ามานี่มาจะปู
ข้าเจ้าจะกลับไปเป็นนาหมา
หนามา
ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาไปลูกแก้วเดี๋ยวปูซื้อของจริงหนึ่งที่จะให้เจ้า
ว้า
ไหนน้อย
ว
ครับแดง
ลูกแก้ววิเศ
ฝากไปเรื่องปูหนาปูมาผิดมาถือกูเนี่ย
ษ
ยังปูเงินลาไม่เฮ็ดหยัง
ใส่ละของพิเศษปูอยู่ใส่ของพิเศษปูน่ะ
ของพิเศษวะที
เออ
ไอ้โชคไอ้โชคเอาของพิเศษมาให้ปูแน่แล้ว
ปูมีของพิเศษ
ปูมีของพิเศษอีกก่อนจะปู
ไม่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 
นี่สุดยอด
เป็นอันไหนเนาะ
ให้สิแตกอย่างมันสำคัญกูเพียง
แก้วยานะ
อยากสิแตกอย่างทำลูกไปตกไปดีเด้
มันใหญ่แค่หรือปู
แก้ว อันนี้คือมีดอิโตเอาไว้ปกปักรักษาเจ้าของเอาไว้มันต้องออกเดินทองเดินทางนะลูกแก้วไปออกเดินทางไปลูกมันสิคำทางมันอันตราย
อืมแสดงว่านี่คืออาวุธประจำตัวของแก้วแม่นว่าจับปู
มันถึงต้องนะลูกแก้วเอ้ย
ขันสั่นแก้วกราบลาเด้อจับป
ไปูลูกแก้ว